ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับการเตือนเวลามีคลิปใหม่นะครับ และสามารถที่จะเข้ามาดูได้ทันทีเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่ดอนวิชาถอนเก๊ากันนะครับ คราวนี้เราจะพูดถึงเรื่องของสารอาหารที่ชื่อว่าพิวรีนที่มีอยู่ในอาหารทั่วไปนะครับ ที่ต้องมาพูดเรื่องพิวรีนก็เพราะว่า กรดยูริกที่เป็นสาเหตุของเกาต์เนื่องจาก เกาต์เป็นผลิตผลสุดท้ายในกระบวนการสลายสารพิวรีนนิวคลีโอไทด์หรือก็เรียกสั้นๆว่าพิวรีนก่อนละกันนะครับ จะถูกกำจัดออกนอกร่างกายทางไต ความบกพร่องในวิถีเมตาบอลิซึมหรือว่าการเผาผลาญอาหารนี่เองนะครับของตัว พิวรีนทั้งในขั้นตอนการสังเคราะห์และในขั้นตอนการสลาย ส่งผลให้เกิดการสะสมของกรดยูริกในบริเวณเนื้อเยื่อของร่างกายโดยเฉพาะในบริเวณที่เป็นข้อต่อต่างๆของร่างกายที่มีประสิทธิภาพในการไหลเวียนของเลือดเนี่ยช้า ทำให้ผู้ป่วยมีภาวะของกรดยูริกสูงในกระแสเลือดนะครับ และก็เป็นสาเหตุของโรคเกาต์สำหรับคราวนี้เราจะมาแจกแจงในเรื่องของอาหารที่มีความสำคัญในการดูแลเรื่องเกาต์ วิธีง่ายๆก็คือ เราจะต้องลดละและก็เลี่ยงนะครับอาหารที่มีสารพิวรีนในระดับที่สูงและปานกลาง ส่วนถ้ามีสารพิวรีนในอาหารต่ำก็สามารถที่จะรับประทานได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับปริมาณพิวรีนในอาหารที่เรียกว่าสูงนี้เราจะกำหนดที่อยู่ที่ประมาณตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมขึ้นไปนะครับก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อปริมาณอาหาร หนึ่งร้อย กรัม นะครับซึ่งเป็นน้ำหนักที่ใช้ในการ วิจัยค้นคว้าในห้องทดลองนะครับโดยที่ข้อมูลเราก็สะสมแล้วก็ค้นหามารวบรวมได้นะครับจากทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศ ซึ่งมีเอกสารต่างๆรวบรวมเอาไว้นะครับแล้วก็เรานำมารวบรวมเป็นตารางอาหารเพื่อที่จะสามารถที่จะนำไปใช้ในการลดละและก็เลี่ยงนะครับอาหารที่มีพิวรีนสูงซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเกาต์ได้นะครับ สำหรับ ตารางอาหารเราก็จะพยายามที่จะแยกเป็น อาหารเป็นเป็นชื่ออาหารแต่ละตัวแต่ละตัวไปเลยนะครับโดยที่มี ตั้งแต่มากที่สุด ลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะพยายามเรียงลำดับตั้งแต่มากไปหาน้อย ก็จะมี พวกที่เป็นยีสต์ ที่ใช้ใช้ในอุตสาหกรรมเบียร์นะครับ ก็จะมี ปริมาณ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิกรัม ตับอ่อนของลูกวัว หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม โดยประมาณนะครับ ปลาซิวรมควันนะครับ หรือฝรั่งเขาเรียกว่าปลาสเปรสนะครับ แปดร้อย มิลลิกรัม ม้ามแกะนี้ก็จะมีถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม มิลลิกรัม ยีสต์ที่ใช้ใน การทำขนมปังที่ทำให้ขนมปังฟูนะครับ แล้วก็เรื่องของรสชาติขนมปังบางอย่างก็อาจจะใช้ยีสต์ในปัจจุบันอยู่ก็ยังมีอยู่นะครับ อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม ตับ ตับวัวอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบสี่ มิลลิกรัม หัวใจหมูอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ มิลลิกรัม ม้ามหมู ม้ามหมูอยู่ที่ ห้าร้อยสิบหก มิลลิกรัม ตับหมูอยู่ที่ ห้าร้อยสิบห้า มิลลิกรัม เห็ดนาง เห็ดนางฟ้า เห็ดนางรม เห็ดเสม็ดตากแห้ง หรือว่าเห็ดอบแห้งทั่วไปนี้ก็จะอยู่ที่ อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมนะครับ ปลาซาดีน สี่ร้อยแปดสิบ ตับลูกวัว สี่ร้อยหกสิบ ม้ามวัว สี่ร้อยสี่สิบสี่ ปอดหมู สี่ร้อยสามสิบสี่ ปอด ปอดวัว สามร้อยเก้าสิบเก้า ม้ามลูกวัว สามร้อยสี่สิบสาม ไตหมู สามร้อยสามสิบสี่ ปลาเท้า สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ปลาทูน่า สองร้อยเก้าสิบ ปลากระพงแดง อลาสก้า สองร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งปลาบางชนิดก็จะเป็นปลาในต่างประเทศในแถบทะเลยุโรปนะครับ ซึ่งบางส่วนก็มีการนำเข้าเข้ามารับประทานกันใน ในเมืองไทยของเรานี้ก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย แล้วอาจจะมีชื่อแปลกๆของปลานี้พวกนี้ แล้วก็มีส่วนอื่นๆด้วยนะครับ ที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย แต่ว่าก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่รวบรวมมานะครับ เราก็ลองดูแล้วกันนะครับ ปลาแอนโชวี สองร้อยสามสิบเก้า นะครับ ถั่วดำถั่วเขียวเมล็ดแห้ง จริงๆแล้วก็รวมไปถึงถั่วสีอื่นด้วยนะครับ ถั่วแดง ถั่วเหลืองด้วยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมนะครับ ปลาเฮริ่งนะครับ ก็จะเป็นปลาที่อยู่ในจำพวกปลาซาดีนเช่นเดียวกันก็อยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า หัวใจแกะนะครับ เอ่อ เนื้อแกะหัวใจแกะ อันนี้ก็จะมีการรับประทานกันบางส่วนเหมือนกันในเมืองไทยของเรานะครับ สองร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิกรัม ไตลูกวัว สองร้อยสิบแปด ตับไก่ สองร้อยหกสิบเก้า ปลาเฮริ่งแอตแลนติก สองร้อยสิบ เนื้อแกะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด อกไก่ที่ ที่มีหนังนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า รวมไปถึงปลาแซลมอน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมล็ดป๊อปปี้นี่ก็มีการรับประทานในเมืองไทยเหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอ่อ เนื้อหมูล้วนนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบหก เนื้อห่านนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปลาไซทีนะครับ ก็เป็นปลาทางฝั่งยุโรปเหมือนกัน หนึ่งร้อยหกสิบ ปลาในปลาคาร์ฟ หนึ่งร้อยหกสิบ ขาหมูนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ รวมไปถึงเนื้อไก่ต้มทั่วๆไปนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ส่วนเนื้อปลาชนิดอื่นๆที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ ที่กินกัน นิยมทานกัน แล้วก็อยู่ในหมวด ที่มี ที่มีปริมาณพิวรีนสูงพอสมควร แล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยง ก็จะมีเรื่องของปลาดุกนะครับ ปลาอินทรีซึ่งเป็นปลาทะเล กุ้งชีแฮ น้ำสลัดเนื้อนะครับ ในเรื่องของ อาหารอื่นๆที่ตามมานะครับ ก็จะมี ซุปก้อน อันนี้ก็คือเราใช้ปรุงรส ในน้ำแกงใช่ไหมครับ แล้วก็มีอย่างผักผลไม้ก็จะมีพวกแตงกวา ชะอมสะเดากระถิน อยู่พวกนี้ก็จะอยู่ในหมวดของยอดผักนะครับ ที่กำลังเจริญเติบโต มันก็จะมีพิวรีนสูง เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ น้ำต้มกระดูก และก็กะปินะครับ ซึ่งก็เป็นที่นิยมทานกันเหมือนกัน เหล่านี้ก็จะเป็นส่วนของอาหารชนิดต่างๆ ที่ อยู่ในหมวดของสารอาหารที่มีพิวรีนสูงมากกว่า ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ต่ออาหาร หนึ่งร้อย กรัมขึ้นไปนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องของลิสต์รายการ กลุ่มอาหารประเภทต่างๆ ที่มีตั้งแต่พิวรีน สูงกลางต่ำ เพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะนำไป ลดหรือว่าเลี่ยงในการที่จะทานอาหารอย่างมีสุขลักษณะที่ดีและห่างไกลจากโรคเกาต์นะครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ทุกท่านสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ เพื่อที่จะสอบถามข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาหารหรือเกี่ยวกับเรื่องของโรคเกาต์ ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมาให้กำลังใจกันนะครับ ด้วยการ กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม จะได้มีการเตือนเวลาที่มีคลิปใหม่อัปโหลดไปนะครับ แล้วพบกันในครั้งต่อไปสำหรับคลิปในเรื่องราวอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเกาต์ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ